ผมเชื่อว่าผมมันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สอง เดือนนี่แหละ เพราะมันเป็นการปั่น น่าจะเพิ่งเริ่มปั่น หรืออาจจะปั่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่จบ ถ้าเป็นผม ผมกักสต็อกขนาดนี้ ผมปั่นแค่นี้ไม่คุ้มหรอก ถ้าจะปั่นทีปั่นเอาตายอ่ะ สต็อกมันหาย ของไม่มีส่งใน แอล เอ็ม อี London แปลว่าต้องมีการกักแล้ว และผมเชื่อว่าบรรดาคนที่เทรดพวกโลหะมีค่าพวกนี้ แล้วคุมสต็อกใหญ่ของโลกอ่ะ มันมีไม่กี่เจ้าหรอก และเดาว่าโดยปกติแล้วอ่ะ
ค่ะ
เกินกว่าครึ่งนึงอ่ะ มันก็มาอาจจะมาจากสามเจ้าใหญ่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตอนตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้ ไอ้ที่มันเกิดเหตุการณ์โฟโมทองอ่ะ ทองขึ้นทุกวันเลย จนเราต้องไปต่อแถวกันหน้าฮั่วเซ่งเฮงกันเยอะๆเนี่ย ตอนนั้นเราบอกให้ไปซื้อเนี่ย เราอาจจะไม่มีความรู้สึกขัดแย้งกับคำว่าให้ไปซื้อสักเท่าไหร่นะ อ๋อ เอาไปซื้อก็ไปซื้ออะ ก่อนที่มันจะลงมาเยอะๆอะ ถ้าณนาทีนี้ต้องทำยังไงเนี่ย ก็คือซื้อนั่นแหละ เพราะว่าเราไม่แน่ใจกันเลยแต่ละคน เรากลัวกันมากเลยนะ ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยเขากลัวกัน เขาไม่กล้าซื้อกันนะ ผมก็เลยคิดว่าเกมปั่นน่ะเขาชอบแบบนี้มากๆเลย เขาจะทำจนให้เราเกิดความรู้สึกโฟโมเหมือนตอนเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เฮ้ยแม่งต้องซื้อว่ะ แต่ตอนนี้ไม่กล้าซื้อ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ แต่คือถ้ามันเป็นการ เอ่อ ทำราคานะคะ ปั่นราคาเนี่ย เอ่อ พี่ปิงคะ มันจะไปได้ไกลขนาดไหน คือในอดีตเราเคยเห็นแล้วการขึ้นรอบใหญ่ๆที่เป็น เอ่อ ไซเคิลของ Silver เนี่ย จาก ห้า เหรียญไป ห้าสิบ ก็มีมาแล้วนะคะ ขึ้นกันเป็น
ครับ
สิบ เท่านะคะ รอบนี้พี่ปิงประเมินยังไงคะ
เอ่อ ก็อย่างที่คุณกีตาร์เคยบอก มันก็มีรอบเหมือนรอบทองอ่ะ รอบตอนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ รอบตอนปี
ค่ะ
สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ คือขึ้นได้ดุเดือดเลือดพล่านขึ้นดีกว่าทองอีก แต่ถึงเวลาแล้วมันโดนเช็คบิน มันก็ลงหนักกว่าทอง จำได้ไหม ตอนนั้นที่เราคุยกันอ่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ผมก็เดาไม่ถูกหรอก แต่ว่าถ้าเราไปดูพฤติกรรมแล้วกัน เวลาคุณกักสต็อกแล้วคุณไล่ขึ้นมา มีประเด็นเรื่องของ structural เอ่อ structural change เนี่ย เอามาแปะเป็นทาสีเคลือบไว้ด้วยเนี่ย โอ้โห ผมว่ามันจะซัดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนสองเดือนน่ะ
ค่ะ
เชื่ออย่างนั้นเลยนะ เอ่อ เชื่อขนาด ขนาดนี้เนี่ย เอ่อ หลักฐานแห่งความเชื่อคือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมไปตลาดเสรี ตลาดเสรีอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลเจริญกรุง ก็ไปซื้อ ไปซื้อผักซื้อปลาเนี่ยแหละ ไปร้านขายผักนะครับ อย่าได้ดูถูกพ่อค้าขายผักยุคนี้นะฮะ พ่อค้าแม่ค้าขายผักยุคนี้โคตรรวยเลย พี่ที่ผมไปซื้อเนี่ย เขา เขาก็ขายผักจนรวย ซื้อที่แล้วปลูกผักขายเอง เสร็จปุ๊บก็มีเงินเหลือก็ซื้อคอนโดทั้งชั้นเลยปล่อยเช่า มีเงินเหลืออีกทำอะไรนะฮะ เขาก็ถามผมเนี่ยแหละ คุณปิงคิดว่าเงินจะไปเท่าไหร่ เออ คือเงินเขาเยอะไง เขาก็ซื้อทองซื้อนู่นซื้อ bitcoin เก็บ แล้วเขาตอนนี้เขาเล่นเล่น
ค่ะ
Silver ผมก็ตอบเข้าไปว่า ผมเชื่อว่าผมมันจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่อีกสองเดือนนี่แหละ ผมเชื่อเพราะมันเป็นการปั่น แล้วทำไมเราเชื่อเช่นนั้น ก็เราเห็นจากออยสมัยก่อน จาก สามสิบ มาเป็น หกสิบ จาก หกสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เราเห็นจากโกโก้ โกโก้เนี่ยโหดมาก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเดียว อย่างเงี้ย เห็นจาก coffee นะครับ เห็นจากเมื่อก่อนเห็นจากเหล็กด้วย เหล็กสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้ว อ๋อ อีกเรื่องนึง เห็นจากในซีรีส์ อืม ซีรีส์ต่างๆ ซีรีส์ ซีรีส์หนังญี่ปุ่น ซีรีส์ญี่ปุ่น ซีรีส์เกาหลี ก็มีเรื่องแบบนี้บ่อยมากในการที่รวมหัวกันกักสต็อกนะครับ แล้ว Silver มันขึ้นมาแล้วนี่ ผมยังเชื่อว่าขึ้นไม่เยอะ มันมีภาพภาพหนึ่งคุณกีตาร์ก็คือเขาเปรียบเทียบราคา Silver กับราคาทางทฤษฎี ราคา Silver ทางทฤษฎีเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มีหรอก ที่คุณจะมาหา valuation ของ Silver ได้ โอเคป่ะเพราะคุณต้องรู้เรื่องของ
ค่ะ
demand supply โลกประเมินเรื่องของต้นทุนในการขุดเหมืองแร่อะไร เอ่อ ขุดแร่ Silver เนี่ยมันยากมากในการที่จะประเมิน เขาผมเลยเดาว่าราคาทางทฤษฎีของ Silver ที่เขาเอามาอ้างเนี่ย มันใช้วิธีเขาเรียกว่า multi regression multi regression ก็หมายความว่าราคา Silver ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง อาจจะขึ้นอยู่กับราคาทอง ขึ้นอยู่กับดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับ bond yield นะ สามตัวแปรนะ แล้วก็อาจจะมีสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้า เอามาคูณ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 ว่าไปมีบวกค่า error ค่า e อะไรก็ว่าไป เขียนไหมนะ ยาวๆมาอันนึง เขาคำนวณออกมาได้เอาราคาทางทฤษฎีเทียบกับราคา spot ปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ย ราคา spot เนี่ย ไอ้ที่เราบอกว่า Silver ขึ้นเนี่ย ราคา spot เมื่อเทียบกับราคาทางทฤษฎีแล้วว่าต่ำกว่า พูดง่ายๆคือเอาราคา spot ลบกับราคาทางทฤษฎีแล้วมันติดลบ กราฟมันก็จะอยู่ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยมาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้มากนะ แล้วมันเพิ่งผงกเหนือศูนย์เนี่ย เอาอีตอนเดือนเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แล้วก็ลากขึ้นเกินเหนือศูนย์จนมาถึงตอนนี้เกินอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญ โอ้โฮ อย่างเยอะ อย่างเยอะเลยนะ ปัจจุบัน Silver มันแค่เท่าไรเองอะ แปด แปดสิบห้า เหรียญ เออ แปลว่ามันเพิ่งเกินขึ้นมาได้เดือนกว่า ๆ เอง คุณกีตาร์
ค่ะ
ผมก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเพิ่งเริ่มปั่น แล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปดู รอบแต่ละรอบ ก็อย่างที่บอกตอนเดือนสิงหา เดือนกันยา เดือนตุลา ที่มันขึ้นเนี่ย ทองมันมาก่อน ทองนำก่อน แล้วทองโดนทุบ Silver ก็เลยหยุดขึ้น แต่รอบนี้เป็น Silver นำของแท้เลย เออ ก็ ก็น่าจะปั่นได้เยอะอะ น่าจะเพิ่งเริ่มปั่น อืม หรืออาจจะปั่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่จบ ถ้าเป็นผม ผมกักสต็อกขนาดนี้ ผมปั่นแค่นี้ไม่คุ้มหรอก อืม เอา ถ้าจะปั่นทีปั่นเอาตายอะ อืม
แต่คือถ้าเข้าไปดู Insight นะคะ เท่าที่มีข้อมูลนะคะ เอ่อ ผู้ที่มีอำนาจชี้นำตลาด Silver นะคะ คนที่มี เอ่อ อำนาจมีสัดส่วนในตลาดเยอะเนี่ย
ครับ
เอ่อ มาจากไหนล่ะคะพี่ปิงคะ
อันนี้ไม่ทราบจริง ๆ ไม่ทราบ ผมเนี่ยต้องขออภัยด้วยว่า เราไม่รู้ว่าเทรดบรรดาพวกบริษัทเทรดต่าง ๆ เนี่ย ที่ เอ่อ เป็นเจ้าใหญ่ในโลกเนี่ย Precious เนี่ย มันมีใครบ้าง
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้จริง ๆ คุณกีตาร์ทำข้อมูลเลย แต่ผมอะตั้งข้อสังเกตไงว่า สต็อกมันหาย ของไม่มีส่งใน แอล เอ็ม อี ลอนดอน แปลว่าต้องมีการกักแล้ว
อืม
และผมเชื่อว่า ผมใช้คำว่าผมเชื่อว่า บรรดาคนที่เทรดพวกโลหะมีค่าพวกเนี้ย แล้วคุมสต็อกใหญ่ของโลกอะ มันมีไม่กี่เจ้าหรอก และเดาว่าโดยปกติแล้วอะ
ค่ะ
เกินกว่าครึ่งหนึ่งอะ มันก็มา อาจจะมาจาก สาม เจ้าใหญ่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เอ่อ เดา เดาล้วน ๆ เลย แล้วทำไมถึงเดา
ค่ะ
ผมก็อ้างอิงแหล่งที่มาแล้วว่า ผมดูจากอะไร ผมดูจากประวัติศาสตร์ ทั้ง Oil ทั้งตัวเหล็ก Steel ใช่ไหม ทั้งโกโก้ แล้วก็ Coffee และผมอ้างอิงจากซีรีส์เกาหลีและญี่ปุ่น ผมพูดไปแล้วนะ เออ มันก็มาจากการเชื่อมนู่นเชื่อมนั่นเชื่อมนี่อะ อืม
ในช่วงต้นปีมีข่าวเรื่องจีนเขาคุมเข้มเรื่องการส่งออก
เออแต่ปรากฏ
Silver ค่ะ คือ เอ่อเป็นการจะต้องให้มาขออนุญาต
อืม
นั่นคือ นั่นคือส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ราคามันพุ่ง หรือนั่นคือส่วนหนึ่งหรือเปล่าในการกัก
ก็เป็นไปได้ จริง ๆ แล้ว Copper ก็มีส่วนนะ ไอ้ที่ Copper มันหายเพราะว่าจีนกักไว้ Copper ด้วย ไม่ใช่แค่ Silver ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ค่ะ
ก็ ก็มีส่วนด้วยนะครับ อย่างที่บอกอะว่าไอ้คนกักอะมันต้องรู้ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างรออยู่ในอนาคตข้างหน้าว่า ซัปพลายจะหายนะ
ค่ะ
หรือจะมี
อืม
Demand เพิ่มมากขึ้นนะ เขาต้องรู้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น เขาต้องกักตั้งแต่วันนี้ อืม
ค่ะ แต่แบบ เอ่อ ถ้าเกิดการปั่นหรือว่ามี Money Game แบบนี้นะคะ พี่ พี่ปิงแนะนำ เอ่อ สินทรัพย์ที่อยู่ในภาวะเหล่านี้ยังไงบ้าง อะ อย่าง Silver นี่พี่ปิงแนะนำยังไงตอนนี้
คุณกีตาร์วันนี้ไปซื้อทองกับ Silver กัน อืม ไปดิ เนี่ยผมบอกคุณกีตาร์
คือแนะนำซื้อเลย
ก็นี่ไงผมบอกคุณกีตาร์ว่า
ค่ะ
คุณกีตาร์วันเนี้ยไปซื้อทองกับ Silver กัน คุณกีตาร์คิดยังไง พอเมื่อกี้ที่คุณกีตาร์เงียบอึ้งไปอะ อะไรที่แว็บขึ้นมาในหัวคุณกีตาร์แว็บแรก
ค่ะ
เธอจะบ้าเหรอ มันแพงขนาดนี้ อืม เธอเห็นฉันโง่
โอ้เหมือนอ่านใจออก ค่ะ <chuckles>
เออ เธอเห็นฉันโง่เหรอ อันนี้ อันนี้ทำหน้าเหมือน อันนี้นะคุณแอน เธอจะบ้าเหรอ เธอเห็นฉันโง่เหรอ ฉันไม่ซื้อของแพงอย่างงั้นหรอก <laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้ตอนนี้เขาสัมภาษณ์คุณ Woody Woody เธอต้องรู้นะ <laughs> อันนี้ขำๆ ขำๆ คือเมื่อกี้นาทีที่ผมบอกว่าให้คุณกีตาร์
เหมือนมาก
ไปซื้อทองกับ Silver เลย คุณกีตาร์อึ้งไปสักพักหนึ่งเนี่ย อาจจะคิดในใจ เฮ้ย ให้ซื้อตรงนี้เลยเหรอคะ อ่ะ คำถามแรกที่อยากจะพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ย ซื้อตรงนี้เลยเหรอคะ มันแพงแล้วนะคะ มันขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคไหม ล ลอง เราเก็บความรู้สึกนี้ไว้ แล้วถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตอนตุลาคมที่ผ่านมาก็ได้ ไอ้ที่มันเกิดเหตุการณ์ โฟโม ทองอ่ะ ทองขึ้นทุกวันเลย จนเราต้องไปต่อแถวกันหน้าฮั่วเซ่งเฮงกันเยอะๆเนี่ย ตอนนั้นเราบอกให้ไปซื้อเนี่ย เราอาจจะไม่มีความรู้สึกขัดแย้งกับคำว่าให้ไปซื้อสักเท่าไหร่นะ อ๋อ เอาไปซื้อก็ไปซื้ออะ อ๋อให้ซื้อเงินด้วยอะ ซื้อ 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 ตอนนั้นนะ ตอนเดือนตุลานะ ก่อนที่มันจะลงมาเยอะๆอะ เออ ผมเลยบอกว่า ณ ถ้าณนาทีนี้ต้องทำยังไงเนี่ย ก็คือซื้อนั่นแหละ เพราะว่าเราไม่แน่ใจกันเลยแต่ละคน เรากลัวกันมากเลยนะ ตอนเนี้ย แต่ละคนเนี่ยเขากลัวกัน เขาไม่กล้าซื้อกันนะ ผมก็เลยคิดว่าเกมปั่นน่ะ เขาชอบแบบนี้มากๆเลย เขาจะทำจนให้เราเกิดความรู้สึกโฟโมเหมือนตอนเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เฮ้ย แม่งต้องซื้อว่ะ อืม แต่ตอนนี้ไม่กล้าซื้อ ตอนนี้คิดหนักในการซื้อมากนะครับ อืม ก็เอาเป็นว่า ถ้าถามผมนะ ผมก็ซื้อก่อนน่ะ แล้วผมซื้อจริงๆนะ ถ้าผมจะเจ๊งก็ไม่ต้อง ไม่ต้องมาด่าผมก็ได้ ผมเจ็บในตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะผมซื้อ คือ
ค่ะ
ผมเคยบอกคุณกีตาร์ว่าต้นปีเนี่ย ผมจะมีภาระค่าใช้จ่ายอยู่เรื่องนึง ก็คือผมต้องซื้อทองให้พี่เลี้ยงกับแม่บ้าน ผมเคาะซื้อเมื่อวาน เพราะอะไรรู้ป่ะ ก่อนหน้านี้แม่งก็รอ โอ้โห รอลงราคาลง
ซื้อเมื่อวาน วันที่ราคาถึง สี่พันหกร้อย นั่นเหรอคะ?
เอ่อ เมื่อวานน่ะ เมื่อวานน่ะ เมื่อวาน เมื่อวานไม่ถึง สี่พันหกร้อย เมื่อวานมันจะประมาณ สี่ห้า สี่ห้าเจ็ดศูนย์ ตอนเช้าเลย
แต่ก็ปริ่ม ๆ อะ
เออ ตอนเช้าเลย คือพูดง่ายๆ คือตอนนี้ผมได้กำไรมาบาทละห้าร้อยอ่ะ
ค่ะ อ๋อ พี่ซื้อทองคำแท่ง
งงเปล่า?
ค่ะ
เออ คือไม่ซื้อรูปพรรณเลย คือผมซื้อ
ค่ะ
เก้าโมงเช้าเมื่อวาน แล้ววันนี้มันเพิ่มขึ้นมันบวกขึ้นมาอีกสามร้อยห้าสิบเมื่อวานเนี่ยผมซื้อตอนที่มันบวกขึ้นมาหกร้อยแล้วก็ระหว่างวันมันขึ้นไปถึงบวกอีกสองมันบวกไปจากหกร้อยเป็นแปดร้อยแล้ววันนี้มาบวกอีกสามร้อยห้าสิบจริงๆแล้วผมกำไรแต่กำลังจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยคือตั้งแต่ต้นปีหน้าที่ของเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องซื้อทองไอ้เราก็ประวิงเวลามาไงรอมันลงเหอะอะไรอย่างเงี้ยปีก่อนซื้อให้แม่บ้านพี่เลี้ยงแค่บาทละ
ค่ะ
สี่หมื่นสามพัน เองปีนี้แม่งโอ้โห หกหมื่น จะเอาตังค์จากไหนก็ต้องรอใช่ไหมแต่เรารู้แล้วแหละว่าไม่ได้แล้วว่ามันปั่นมันปั่นเออแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วเล่นทีเผลอมากเลยก็ก็ต้องยอมเอานะครับฉะนั้นถ้ามันจะลงคุณก็ไม่ต้องด่าผมกันเยอะนะฮะคือผมก็เจ็บเพราะผมก็เอาเมื่อวานอันนี้คือซื้อให้แม่บ้านกับพี่เลี้ยง
ค่ะ
แต่ถ้าอื่นๆเนี่ยผมก็เคยบอกคุณกีตาร์ไปแล้วว่ามันมีการผมมีการปรับพอร์ตไปเมื่อปลายปีที่แล้วหนึ่งก็คือไอ้ทองที่เคยขายไปตอนเดือนตุลาก็ต้องซื้อคืนสองก็คือไอ้กองทุนรวมต่างๆที่เรามีสวิตช์นะครับเช่นเรามีทอง Gold อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วเราสวิตช์ไปเป็นพวกอาจจะเป็นพวก G Income อาร์ เอ็น เอฟ อะไรก็แล้วแต่สวิตช์ไปแล้วเนี่ยสวิตช์กลับหมดเลยสวิตช์กลับเมื่อเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วก็คือปลายก่อนก่อนสิ้นปีนะครับก็พวกนั้นก็โอเคก็รับรับผลตอบแทนในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับอืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ